สถาบัน BodhigayaVijjalaya980 องค์กรหนึ่งของประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนและค้ำจุนพระพุทธศาสนามาตลอดเกือบ 20 ปี ภาพความสำเร็จของโครงการธรรมยาตรา 5 แผ่นดินทั้ง 2 ครั้งที่ผ่านมา แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประกาศหลักสามัคคีธรรม ก่อให้เกิดสุขได้ในกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขง
ตลอดเวลา 2,500 ปีที่ผ่านมา ความสำเร็จตรงนี้ก็คือความสำเร็จซึ่งจะต่อยอดให้กับภูมิภาคของเราเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุข เป็นสิ่งซึ่งผู้นำทางการบริหารบ้านเมืองทั้ง 5 แผ่นดินได้เล็งเห็นเหมือนกัน รวมถึงประธานสงฆ์ของทุกประเทศ เพราะฉะนั้นก็คือหลักสามัคคีธรรม ในอดีตเนี่ยเราไม่มีพรมแดน ถ้าเราใช้ยุทธศาสตร์ความคิดว่าเราทุกคนในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับมีพ่อคนเดียวกัน ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึง 12 ปันนาหรือประเทศจีนด้วยนะฮะเราเกิดลุ่มแม่น้ำโขงเปรียบเสมือนแม่คนเดียวกัน ถ้าเราสามารถสร้างปักหลักความเชื่อตรงนี้ให้กับพุทธบริษัท 4 ในลุ่มแม่น้ำโขงได้จะเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ ในการรวบรวมแผ่นดินตรงนี้นะฮะเปรียบเสมือนเราเป็นญาติธรรม และถึงที่สุดแล้วก็คือต้องรู้จักใช้ธรรมะเป็นอำนาจ ไม่ใช่ใช้อำนาจเป็นธรรมเหมือนในอดีตการที่ผ่านมา เพื่อให้พวกเราชาวโลกเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะครับต่อไปอีกนับพันปี
บทบาทครั้งสำคัญกับการดำเนินงานระดับสากล ในงาน International Dhamma Conference 2023 ณ สาธารณรัฐอินเดีย ได้ขยายความร่วมมือในการใช้แนวทางหลักธรรมตามพุทธวิธี เพื่อสันติสุขของมนุษยชาติ จากการเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความร่วมมือกับประเทศอินเดียที่เป็นศูนย์กลางในภูมิภาคเอเชียใต้ นำมาสู่การจัดธรรมยาตรา มหานทีคงคาลุ่มน้ำโขงครั้งประวัติศาสตร์ ด้วยการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณราชอาณาจักรไทย
ครั้งนี้ต้องถือว่ามีความพิเศษมากกว่าธรรมยาตรา 5 แผ่นดิน 2 ครั้งที่ผ่านมานะฮะ เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยสถาบันโพธิคยาเนี่ยเคยทำงานก็คือพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ แต่ภาพตรงนั้นเนี่ยนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นการเสริมทำให้เราเนี่ยได้มีพลัง แล้วก็มีกำลังนะครับในแง่ของจิตใจคือศรัทธาตั้งมั่นขึ้นในการทำงานนี้ บอกว่างานนี้ยากหรือง่ายต้องกราบเรียนได้เลยว่าค่อนข้างยากและซับซ้อน แต่โชคดีครับที่ผู้นำของประเทศอินเดียท่านนายกโมดีนะครับท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่ว่าฝันเห็น Century of Asia นะครับโดยใช้หลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะร่วมลงเรือไปกับท่าน เหมือนกับเรามีเป้าหมายเดียวกัน ยุทธศาสตร์เดียวกัน